สกลนคร ดินแดนแห่งอารยธรรมอีสาน ในลุ่มน้ำสงครามหนองหานและเทือกเขาภูพานอันอุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองเก่าที่มีประวัติภูมิหลังย้อนไปได้หลายพันปี มีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมาอาศัยอยู่ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เฟื่องฟูร่วมสมัยในยุคเหล็ก กับวัฒนธรรมแบบบ้านเชียง และวัฒนธรรมซ่าหวิงในเวียดนามมากว่า 2,500 ปี โดยมีหลักฐานเป็นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับ อาวุธ พื้นที่โคกใกล้แหล่งน้ำ บริเวณลำน้ำอูน ลำน้ำยาม ห้วยปลาหาง ลำน้ำสงคราม โบราณวัตถุจำนวนมาก ที่วัดบ้านบึงสา อำเภอเต่างอย แหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัย วัดชัยมงคล อำเภอสว่างแดนดิน และจำรักโบราณที่ภูผายน เป็นต้น เมื่อเข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ เขตเมืองสกลนครมีผู้คนเข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อิทธิพลวัฒนธรรมแบบทวาราวดีตอนปลาย ซึ่งพบหลักฐานเป็นการใช้ใบเสมาหินทรายอยู่หลายแห่ง เริ่มต้นการเป็นศูนย์กลางของบ้านเมืองแถบลุ่มน้ำโขง และแผ่นดินเทือกเขาภูพาน โดยการสร้างเมืองขนาดใหญ่ที่มีคูน้ำคันดินรูปสี่เหลี่ยมที่ริมหนองหาน อันเป็นศูนย์กลางของแคว้นศรีโคตบูรณ์ บ้านเมืองสองฝั่งโขงซึ่งปรากฏในตำนานอุรังคธาตุในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมทางศาสนาและศาสนสถานแบบขอม ดังพบหลักฐานที่อยู่กับศาสนสถานมากมายในเขตสกลนคร เช่น จารึกที่พระธาตุเชิงชุม พระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุภูเพก ภูถ้ำพระ เป็นต้น ยุคสมัยอาณาจักรล้านช้างหรือกรุงศรีสัตนาคณหุต ซึ่งร่วมยุคสมัยกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาและอาณาจักรล้านนา หรือตั้งแต่ปลายพุทธศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมา เริ่มมีผู้คนไทยลาวอพยพเข้ามาสร้างบ้านแปลงเมืองตั้งถิ่นฐานในเขตสกลนครและรอบๆริมหนองหานมากขึ้น มีหลักฐานศิลาจารึกอักษรไทยน้อยที่บ้านท่าวัด ระบุศักราช 998 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2179 เรียกชื่อเมืองว่าเชียงใหม่หนองหาน นับเป็นเมืองในสมัยต้นพุทธศตวรรษที่ 22 แล้ว และวัฒนธรรมแบบลาวล้านช้างก็ได้ฝังรากลึกในดินแดนแห่งนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เมื่ออาณาจักรล้านช้างภายหลังรัชสมัยพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชเกิดความแตกแยกและเสื่อมโทรม เมืองเชียงใหม่หนองหานก็ซบเซาตามไปด้วย จนกระทั่งได้ตกเป็นหัวเมืองในเขตประเทศราชเวียงจันทร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยามตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี เมื่อเข้าสู่ยุคสมัยกรุงธนบุรีและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ราชสำนักสยามได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นสกลทวาปี โดยกลุ่มลูกหลานของเจ้าโสมพมิตรจากเมืองกาฬสินธุ์มีเจ้าเมืองเป็นพระธานี ตั้งถิ่นฐานชุมชนดูแลรอบๆบริเวณพระธาตุเชิงชุม ภายหลังเหตุการณ์สงครามเจ้าอนุวงศ์เมื่อปีพุทธศักราช 2371 เป็นต้นมา ราชสำนักสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เปลี่ยนชื่อเมืองให้เป็นสกลนคร ในช่วงเวลานี้ผู้คนชาวเมืองสกลนครได้ผลัดเปลี่ยนเป็นคนกลุ่มใหม่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ เพราะผลของการอพยพจากสงครามและการเกลี้ยกล่อมกวาดต้อนผู้คนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเข้ามาตั้งถิ่นฐาน เช่น กลุ่มผู้ไทยจากเมืองวัง เมืองกระปอง ในเขตเมืองเซโปน กลุ่มไทยย้อจากเมืองคำเกิด คำม่วน กลุ่มโย้ยจากเมืองหอมเท้า เมืองภูวา กลุ่มโซ่จากเมืองมหาชัย และกลุ่มกะเลิงจากเมืองภูวาเป็นต้น นอกจากนี้ก็เริ่มมีชาวเวียดนามและชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในเมืองสกลนครด้วย โดยเฉพาะตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งต้องเผชิญกับลัทธิล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส ในดินแดนลาวและเวียดนาม และสยามจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับบริบทแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งการปฏิรูปทางการเมืองการปกครอง และการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งชาวจีนและชาวเวียดนามในเมืองสกลนครมีบทบาทอย่างมาก และยังเพิ่มจำนวนมากขึ้นอีกจากสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา ผู้คนชาวเมืองสกลนครจึงมีหลายรุ่น หลายกลุ่มชาติพันธุ์ มีทั้งคนพื้นถิ่นที่อยู่มาแต่ดั้งเดิม และคนที่เข้ามาอยู่ภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นคนขอม คนไทยลาว ย้อ ผู้ไทย โซ่ กะเลิก โย้ย คนจีน คนเวียดนาม และแม้แต่เขยฝรั่งชาวตะวันตก กล่าวได้ว่าใครก็ตามที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองสกลนคร และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการสร้างบ้านแปลงเมือง ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ก็เรียกว่าเป็นไทยสกลด้วยกันทั้งสิ้น โดยมีองค์พระธาตุเชิงชุม และหลวงพ่อองค์แสนเป็นศูนย์รวมจิตใจ ไทยสกลมีความหลากหลาย แต่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีการผสมผสานวิถีชีวิต การทำมาหากิน ประเพณี วัฒนธรรมเข้าด้วยกัน เทศกาลงานบุญช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยไม่คิดแบ่งแยกเชื้อชาติ งานบุญนมัสการพระธาตุเชิงชุม จนถึงวันเพ็ญเดือนสอง ยืนยันได้เป็นอย่างดี ถึงการร่วมมือร่วมใจกันของชาวเมืองสกลนครทุกคน